ใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวอยู่ อยากจะลองเช็คว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่เราจะสอนวิธีการตรวจร่างกายด้วยตัวเองกันครับ ว่าการตรวจร่างกายสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเราจะตรวจกันแบบไหน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันเป็นการตรวจประเมินด้วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แม่นยำเป็นแค่การคาดการณ์อย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการที่จะตรวจประเมินได้จริงควรจะต้องปรึกษาแพทย์เท่านั้นครับ สำหรับคนที่มีอาการจากหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทนะครับ อาการก็คือจะมีอาการปวดตั้งแต่บริเวณเอวก็ได้บริเวณสะโพกก็ได้ และปวดร้าวลงขาครับ จะข้างเดียวก็ได้จะสองข้างก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าลักษณะของหมอนรองกระดูกที่มันแตกเนี่ยมันแตกซ้ายหรือขวาหรือตรงกลางครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้สอนจาก EP ที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ไปดูเนี่ยให้ไปดูนะครับว่ามันเกิดได้จากอะไร ดังนั้นเรามาดูในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยของคุณหมอนะครับปกติแล้วในการที่เราจะวินิจฉัยอาการของโรคเนี่ยคุณหมอจะต้องตรวจทางคลินิกครับทางคลินิกก็ได้แก่การซักประวัติตรวจร่างกายปกติในคลินิกเลย ยกตัวอย่างเช่น เราไปยกของมากี่วันทำอะไรแล้วจะมีอาการปวด ลักษณะอาการพวกนี้ทำแล้วทำอะไรจะปวดมากยิ่งขึ้น พวกนี้จะเป็นการตรวจโดยปกติทางคลินิกครับซึ่งถ้าในกรณีที่คุณหมอเขามีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับในการวินิจฉัยโรคอาจจะวินิจฉัยได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำการวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างเช่น ซึ่งการวินิจฉัยเพิ่มเติมที่พูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของการทำเอ็กซเรย์แล้วก็ MRI ครับซึ่งในทางคลินิกนะครับเมื่อคุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์แล้วเนาะแล้วทำการตรวจร่างกายเราเบื้องต้น แล้วก็มี Special Test ซึ่งเป็นการตรวจพิเศษเป็นเทคนิคในการตรวจเพื่อวิเคราะห์ของอาการปวดจากหมอนรองกระดูกนี้ ถ้า Special Test มันชัดเจนแล้วก็ประสบการณ์คุณหมอเข้าไปแล้วเนี่ยพบว่ามันค่อนข้างที่จะให้ผลไปในทางที่น่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น คุณหมอก็จะวินิจฉัยออกมาว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะ confirm เพิ่มโดยการตรวจเพิ่มเติม เช่นการทำเอ็กซเรย์ร่วมด้วยนะครับ รวมไปถึง MRI ด้วย ซึ่งในกรณีพวกนี้ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเสี่ยงกับการไปโดนรังสี เสี่ยงกับการไปฉีดสารทึบรังสีเข้าที่ร่างกายอีกดังนั้นในการประเมินเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอก็จะหลีกเลี่ยงการที่จะต้องให้คนไข้ตรวจเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ทีนี้เราอยากรู้กันไหมครับว่าในการประเมินของคุณหมอเนี่ยเขาจะประเมินยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ลักษณะของโรคก่อนเนาะซึ่ง EP ที่แล้วผมสอนไปแล้วนะครับ ให้กลับไปดูรายละเอียด EP ที่แล้วเนาะทีนี้มาดูแบบคร่าวๆนะครับก็คือตัวหมอนรองกระดูกที่มันกดทับเส้นประสาทเนี่ยแน่นอนมันจะมีหลายระดับ เขาจะเรียกระดับหมอนรองกระดูกระดับ 1 2 2 3 3 4 4 5 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ 5S1 เนี่ยฮะในแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีการแตกกดทับเส้นประสาทได้ทุกระดับเลย แล้วก็จะมีการปวดร้าวลงไปใน pattern ของขา ซึ่งตำแหน่งในการปวดเนี่ยที่เราบอกคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะถามว่าเราเป็นที่บริเวณไหนฮะหน้าแข้ง นิ้วก้อยเท้า นิ้วโป้งเท้า หลังเท้า ที่บริเวณหลังต้นขาใต้น่องอะไรแบบนี้ครับถ้าตำแหน่งที่มันเกิดเนี่ยมันสัมพันธ์กับอาการปวดหลังนะครับพวกนี้เราก็จะสงสัยได้ว่ามันมีการกดทับเส้นประสาทตามตำแหน่งนั้น ซึ่งจะเป็น dermatome chart เนี่ยจะเป็นลักษณะของที่เขาจะดูความสัมพันธ์กันนะครับอันที่2เนี่ยถ้ามันมีการกดทับเส้นประสาทในตำแหน่งของ เส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาในเลเวลไหนก็จะมีปัญหาตรงนั้น อีกอันหนึ่งก็คือการที่ขามันจะอ่อนแรงตามตำแหน่งนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการรับรู้ความรู้สึกนี่ก็ลดลง เรื่องของการอ่อนแรงของขาก็ลดลงพวกนี้ก็จะมีผลได้นะครับ ซึ่งมันก็จะไปประกอบกับตัวเอ็กซเรย์กับ MRI นะครับ ถ้ามีการประเมินเบื้องต้นแล้วเราสงสัยว่าตำแหน่งของคนไข้น่าจะมีอาการอ่อนแรงที่บริเวณนี้จากเส้นประสาทนี้โดนกดทับ ก็จะสงสัยได้ว่าระดับที่มีการยื่นของตัวหมอนรองกระดูกที่กดทับเส้นประสาทเนี่ยมันมีระดับไหน อย่างเช่นถ้ามันมีหมอนรองกระดูกสันหลังที่ระดับ L3 L4 กดทับเส้นประสาทเนี่ยแล้วเส้นประสาทที่ออกจากตัวเนี่ยฮะรูตรงเนี้ยมันลงไปขาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งไหน ถ้ามันตรงกันกับที่ชาร์ตที่บอกแล้วก็ไปเอ็กซเรย์แล้วพบว่าตัวช่องว่างของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันแคบลงที่ตำแหน่งนั้นก็จะสงสัยได้ว่าตำแหน่งนี้น่าจะมีปัญหาครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลย ก็คือจะต้องไป MRI ซึ่งอันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า แล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงกว่านะครับ เพราะว่าจะต้องมีการฉีดสารทึบแสงเข้าไปด้วย ดังนั้นคนไข้ก็จะมีความเสี่ยง เพราะว่าเราไม่แนะนำให้คนไข้เนี่ยทำ MRI บ่อยๆ อยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเวลาคุณหมอเขาประเมิน หรือว่านักกายภาพประเมินอาการเนี่ยเขาจะดูจากอะไรนะครับ อย่างแรกในการประเมินนะครับเขาก็จะประเมินจากลักษณะของเราก่อนเลย ก็คือเราน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ อ้วนไหมนะครับสูบบุหรี่หรือเปล่านะครับ ออกกำลังกายไหมนะครับ ลักษณะการบาดเจ็บครับ เช่นเราไปยกของมาแล้วมีอาการปวดทันที หรือค่อยๆเป็นค่อยไป คือมีอาการปวดหลังเรื้อรังปวดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันเริ่มมีอาการร้าวลงขาแบบนี้นะครับ พวกนี้ก็จะเอามาในการวิเคราะห์วินิจฉัยอีกทีนึงครับต่อมานะครับก็จะเป็นตำแหน่งครับก็จะให้คนไข้นะชี้ตำแหน่งอาการปวดนะเช่น มีอาการปวดตรงไหนบ้างครับ ก็จะมีอาการปวดที่หลังบ้างสะโพกบ้าง หรือปวดที่หลังต้นขา หรือแม้กระทั่งตรงน่องขานะครับอาการพวกนี้เป็นตอนไหนบ้างอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเนาะเป็นตอนที่ทำงาน หรือว่าเป็นตอนนอน ตอนนอนพักอาการพวกนี้ยังมีไหมถ้าอาการพวกนี้ไม่มีอาการตอนนอนพักเลยนอนเนี่ยสบายมากแล้วลุกขึ้นมามีอาการปวดมากขึ้น แล้วยิ่งทำงานไปเรื่อยๆมีอาการปวดแล้วตอนเลิกงานยิ่งปวดมากขึ้น พวกนี้ก็จะสงสัยได้ว่าน่าจะมีปัญหาของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทรวมไปถึงเรื่องของอาการชาครับอาการชาจะเป็นตัวหนึ่งที่บอกถึงความรุนแรงนะคือโดยปกติแล้วถ้ามีแค่อาการปวดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเผื่อมีอาการชาร่วมด้วย แสดงว่าน่าจะเริ่มมีปัญหามากยิ่งขึ้นครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเราเก็บข้อมูลคนไข้ค่อนข้างเยอะนะครับในกรณีที่เราจะประเมินอาการคนไข้เพื่อจะดูความสัมพันธ์กับอาการปวดหลังก่อนเนาะนี่แค่เบื้องต้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเก็บมากกว่านี้อีกนะ ทีนี้ต่อมาครับเราจะมาทำการตรวจประเมินโดยใช้ Special Test ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจครับผมจะยกตัวอย่างให้บางอย่างเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะเช็คทุกอย่างได้จริงๆจะมีการตรวจประเมินที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะเป็นการตรวจประเมินที่ผมคิดว่าเราน่าจะเช็คกันได้แบบง่ายครับทีนี้การตรวจประเมินที่จะยกตัวอย่างให้จะมีอยู่ประมาณสัก3อย่างนะครับอย่างแรกนะก็คือการเพิ่มแรงดันในช่องท้องครับผมให้ดูกลไกมันก่อนแรงดันในช่องท้องในที่นี้หมายถึงเนี่ยนี่คือช่องท้องถูกไหมกระบังลมจะอยู่ช่วงนี้เนาะเราจะให้แรงดันในช่องท้องเนี่ยไปดันให้ตัวหมอนรองกระดูกพวกนี้มันเกิดการขยับพอมันเกิดการขยับนะถ้ามันมีการอักเสบของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะทำให้มีอาการปวดที่หลังตื้อๆหรืออาจจะมีอาการยื่นของหมอนรองกระดูกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับดังนั้นมาดูนะวิธีการนะครับก็ไม่ยากมาตามนี้นะวิธีการให้เรานั่งนะครับแล้วก็ค่อมหลังลงนิดนึงนะแล้วก็พยายามขมิบก้นนะแล้วก็หนีบขาไว้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะให้เราจามไอจามปกติเลย <coughs> อย่างเงี้ยแรงๆนะครับแล้วถ้ามันมีอาการแป๊บที่หลังอย่างนี้เราจะสงสัยว่าน่าจะมีปัญหากับตัวหมอนรองกระดูกแล้วครับสำหรับ test ที่2นะครับก็คือ test เกี่ยวกับการยืดเส้นประสาทครับวิธีการคือเราจะทำให้ขาของเราเนี่ยมันยืดออกไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะกระดกที่ปลายเท้าพอกระดกที่ปลายเท้าไอ้เส้นเหลืองๆตรงนี้ที่เป็นเส้นประสาทเนี่ยมันจะดึงแล้วตัวต้นทางตรงนี้ถ้าหมอนรองกระดูกมันมีการยื่นกดทับอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้มีอาการชาปวดมากยิ่งขึ้นทีนี้มาดูวิธีการยืดเส้นประสาทตรงนี้กันครับการยืดเส้นประสาทตรงนี้คือการทำเองนะตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าถ้าเรามีอาการอยู่แล้วเราทำเนี่ยอาจจะปวดมากขึ้นได้ดังนั้นการตรวจพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจเนี่ยจะรู้สึกเจ็บมากแต่ว่าเราจะอยากทราบปัญหาเราก็ต้องให้มันรู้สึกนิดนึงนะวิธีการนะครับให้เรานะเหมือนเดิมเลยนั่งแบบนี้แหละครับแล้วก็ค่อมหลังลงนะแล้วก็พยายามก้มศีรษะลงนิดนึงนะครับมือนะฮะมือเอาไปไขว้หลังไว้อย่างนี้เลยนะฮะไขว้หลังไว้แล้วค่อมหลังห่อไหล่อย่างนี้เลยเสร็จแล้วนะครับดูขานะครับข้างที่ปวดเนี่ยให้เราลองยกขาขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหยียดขาสุดเหยียดเข่าให้สุดเลยนะแล้วกระดกข้อเท้าขึ้นแบบนี้นะครับถ้าใครที่มีอาการตึงปวดมากขึ้นในบริเวณที่เรามีอาการปวดตอนประจำที่เรามาหาหมอเนี่ยแสดงว่าเราน่าจะมีปัญหาของตัวหลังแล้วล่ะแล้วก็มีการกดทับเส้นประสาทนะครับแล้วเราทำเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับถ้าใครที่เป็นทั้งสองข้างเลยนะครับแสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่ตรงกลางร่วมด้วยแต่ถ้าใครที่เป็นแค่ข้างเดียวข้างที่มีอาการมากที่สุดเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะเป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งข้างใดข้างหนึ่งที่ว่าก็คือข้างที่มีอาการปวดนั่นเองครับต่อมานะครับเรามาดูอย่างนี้ครับเรามาดูท่ายืนท่ายืนเนี่ยเราทำได้เองด้วยนะฮะวิธีการนะครับให้เราเนาะดูความสัมพันธ์ระหว่างอาการปวดหลังหรือปวดสะโพกของเราเนี่ยมันลงไปขาไหมนะวิธีการนะให้เราลองก้มตัวลงไปแตะพื้นธรรมดานี่แหละครับ ถ้าใครที่ก้มแตะพื้นแบบนี้แล้วมีอาการปวดแปลบลงไปมากยิ่งขึ้นเนี่ยให้เราสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาที่หลังแล้วนะครับหรือเราลองใช้มือนะครับสไลด์หลังลงไปแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าใครมีอาการปวดร้าวเช่นเดียวกันเนี่ยก็ให้สงสัยว่าน่าจะมีปัญหาครับแต่นอกเหนือจากการก้มกับการแอ่นแล้วเนี่ยยังมีการเขาเรียกว่าทางด้านข้างด้วยนะทางด้านข้างให้เรานะลองสไลด์ตัวไปทางด้านข้างแบบนี้นะครับเราเทียบกับอีกแบบนี้นะครับว่าข้างไหนมีอาการปวดมากกว่ากันส่วนใหญ่ข้างที่มีอาการปวดเนี่ยมันจะปวดร้าวลงไปมากขึ้นด้วยครับดังนั้นการประเมินพวกนี้ก็จะเอามาประกอบกันแล้วก็เอามาใช้ในการวินิจฉัยของแพทย์ครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้ววิธีการตรวจประเมินเบื้องต้นเนี่ยก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะถ้าใครที่ลองเช็ค3ท่านี้แล้วมี positive หมดเนี่ยก็คาดการณ์ได้ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหลังนะฮะดังนั้นจะต้องไปตรวจประเมินเพิ่มกับคุณหมอต่อไปนะครับอย่างที่บอกนะครับในการตรวจประเมินของคุณหมอก็จะมีทั้งการเอ็กซเรย์ทั้งการ MRI ซึ่งตัวนี้ขึ้นกับความเห็นของแพทย์เท่านั้นนะครับดังนั้นการที่เราจะไปสั่งขอเอ็กซเรย์เลยไปขอ MRI เลยบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็จะทำให้เรามีอันตรายมากยิ่งขึ้นด้วยครับดังนั้นใครที่มีอาการปวดพวกนี้อยู่แนะนำว่าให้ไปตรวจประเมินกับคุณหมอเพื่อเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นแล้วก็วางแผนในการรักษาต่อไปครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่2นะครับก็คือการตรวจร่างกายตรวจประเมินร่างกายว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเขาตรวจประเมินกันแบบไหนนะครับจาก EP แรกโรคหมอนรองกระดูกคืออะไรเป็นอย่างไร EP ที่2ตรวจประเมินแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP 3ครับว่าเราจะทำการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเองการออกกำลังกายด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยแบบไหนแบบถูกวิธีแล้วก็ทำให้หมอนรองกระดูกมันกลับเข้าที่ได้รอติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง4สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ